เราต้องมาตรงนี้ครับมันมีเนินเห็นปะ เออจะได้ตีได้ครับ โอ้ยนี่ก็พ่นจังเลย หลบไม่พ้นเฉย เฮ้ยโดนอะไรเนี่ย โอ้ damage อย่างเบา เฮ้ยบนหัวมีอะไรอ่ะ มันคืออะไรเมื่อกี้ เฮ้ย โอ้โห ว้า เนี่ยแหละเนี่ยแหละ ได้ฟันละทีหนึ่ง โอ้ยเฮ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 ้ย ไม่ดีไม่ดี เฮ้ย อุตส่าห์ได้ฟันละทีหนึ่ง
Two thousand years later.
เออ เอาเว้ยเอาเว้ย อีกทีหนึ่งน่าจะขาด เออ เรียบร้อยมา ถึงเวลาปราบมันแล้ว รำคาญมานานแล้วครับ ใส่อะไรได้ใส่ไปก่อนนะ มา เฮ้ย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  ใจเย็นใจเย็นน้อง อืม โอ้ยเฮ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 ้ย ไหนมาดูอาวุธใหม่ซิเป็นยังไง เอามาก็ไม่ได้ใช้หรอกนะครับแต่ว่าก็ สายสะสม นะครับ Obsidian Greatsword นะครับ เฮ้ยได้อยู่นะ damage สูงมากนะครับ ไหนมาลองซิ หน้าตาก็ เฉยๆนะ โอ้โหอย่างเท่ ปล่อยพลัง เพื่ออะไรนะครับ เอาไปใช้จริงไม่ได้นะ กับบงกับบอสนี่คือโดน ตบกระจุยนะครับมัวแต่ยืนเก๊กอยู่ มามะมามะ ถึงเวลาเชือดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยไม่โดน นึกว่าพลาดเลยเมื่อกี้ เฮ้ยโดนได้ไงอ่ะ เฮ้ย ผมก็หลบแล้วนะ นี่แน่ มุมกล้อง อะไรวะเนี่ย โทษทีนะ อะไรเฮ้ยเอาแล้วงานหยาบ หน้าด้านครับ หน้าด้านครับ เฮ้ย ใจเย็น เอ้า พุ่งไปโดนเพื่อ กากกิ้งไปตีนะครับ ไปโดนซะงั้น โอ้ my god รอบนี้เอาจริงแล้วครับ ไม่มีเล่นไม่มีพลาด บอกเลย มา อย่าล็อกเป้านะ ล็อกเป้าแล้วมันแบบมุมกล้องมั่วมากนะครับ
Why are you running? Why are you running?
ไม่โดน เมื่อกี้โคตรลุ้น เอ้า ไม่โดนได้ไงวะนะ รู้แก้วครับ ผมรู้แก้ว ปล่อยมันพ่นไป ไม่ต้องเข้าใกล้นะครับ รู้ว่าตีสองทีอ่ะ ยืนทำไม ยืนทำไม ฝึกฝนมานะครับ ฝึกตอนตีหางซะแบบจำแพทเทิร์นมันได้แล้วอ่ะ ผมถึงบอกไงว่ามันเนี่ยง่ายกว่าตีหางมันอีกครับ อีกทีเดียว อะไรแล้ว คาราเมส ยืนเก๊กหล่อๆครับ Drop Calamity Ring เป็นแหวนที่ทำอะไรได้อะ เป็นแหวนที่แบบว่านำความภัยพิบัติมานะครับ อ๋อ ทำให้เราเนี่ยโดน damage double นะครับ ก็ใส่ไว้เพื่ออะไรวะนะ ใส่เพื่อทำร้ายตัวเอง แค่นี้เลือดก็จะไม่พออยู่แล้วครับ เจอบอสทีแบบโดนตีทีเดียวเลือดฮวบเลยครับ เดี๋ยวเรากลับไปหา ก๊อกกันนะครับ ไปรายงานว่าเฮ้ยเราปราบสำเร็จแล้วนะครับ พอก๊อกรู้ว่าเราเนี่ยปราบคารามีได้นะครับ ก็ให้ธนูมา ไอ้ธนูอันนี้แหละนะครับ เพียงแต่ว่าด้วยความเป็นเกมอะ ไซส์มันก็เลย หดแบบ auto นะครับ นี่เหลืออันแค่นี้นะครับ จากอันเนี้ยอันเบลเลอร์นะครับ ฮะ นี่มันคืออะไร สองตัวเหรอครับ คือผมเนี่ยต้องการเดินไปหาเห็ดนะครับ ก่อนที่จะกลับไปในปัจจุบันนะ แต่ดูนี่สิครับ มีสองตัวมาต้อนรับแบบนี้ ก็จัดไปสิครับ คิดว่ากลัวเหรอ เอ้า ทำไมวิ่งกลับได้อะ คืออะไรอ่ะ แบบนี้เราก็โกงได้ดิ เอ้ย อย่าบอกนะ เฮ้ย ได้แล้ว ได้แล้วตรงนี้แหละ แต่ยิงชาติไหนจะตายผมถามจริง damage โคตรน้อย ไปครับ แล้วจะสู้ไหวไหมวะเนี่ย สองตัวนะครับ พอได้แล้ว มา โอ้ no แต่เราก็โกงมันได้นะ เดินหนีมาฮิว เราก็ขี้โกงมันเหมือนกันนะ ไม่ดี ไม่ดี ไม่ดีครับ ไม่ดีครับ มาดิ วิ่งจ่อเหรอ วิ่งจ่อเหรอ เฮ้ย วิ่งไปไหนอะ โอ้ นี่ก็ยิงมาแบบเป็นปืนกลเลย โอเคไปครับ โอ้ย มองไม่เห็นเว้ย อะไรล่ะฮะ อะไร เฮ้ย ทีเดียว อะไร เขาไม่เรียกว่าโกงครับ เขาเรียกว่าเทคนิค ชนะได้ไง คือเมื่อกี้ผมกดตีมั่วเลยครับ เพราะว่ามองไม่เห็น ไม่มีของอะไรเลยนะครับ ก็เป็น monster สู้สนุกสนุกนะครับ มันโดน nerf อ่ะ มันไม่ใช่บอสนะครับ มีอะไรจะพูดไหมเห็นน้อย
Struggling, are we? If there's anything I can do, never hesitate to ask. Not long ago, I had another visitor, a human like thine self, from a faraway time. Only he was dreadfully odious, and I'm afraid that he is still amongst us. He wore a hat and a long black coat.
เดี๋ยว
May the flames go.
ใส่หมวก ใส่เสื้อโค้ทตัวยาว ไม่เห็นเหรอว่าเราใส่ชุดมันอยู่อะ น้องเหตุพูดประมาณว่าเฮ้ย มันมีคนที่มาเหมือนกับผมเลยนะครับ ที่มาจากอนาคตนะครับ มันพูดถึงไอชื่ออะไรวะเนี่ย มันชื่ออะไรอะเชสเตอร์นะครับ แต่เราเชื่อไปแล้วนะครับ แล้วทำไมอยู่ๆมาถึงพูดถึงเรื่องนี้อะ เพราะอะไร
The flame.
ไม่เข้าใจนะครับ แต่ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับสำหรับ ดี แอล ซี นี้ถึงเวลาต้องบอกลาที่นี่แล้วนะครับ กลับโลกปัจจุบันกันดีกว่า เรากลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ทำลายภาพลวงตาไปแล้วมืดเหลือเกินนะครับ แต่ว่าตรงหน้าเราเหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ตาไม่ได้ฝาดไปนะครับ
So it was you, was it? How dare you produce a blade upon a deity? How did you ever get this far? I shall end your suffering here and now. It's the least that I can do.
ใครครับเนี่ย เธอคือใคร
But how? This man is a threat, Master Gwyndolin.
วินโดลินนะครับ พูดถึงใครเนี่ย Firekeeper โซ แสดงว่าไอคนเนี้ยคือคนที่เป็น Firekeeper ของเมืองนี้นะครับ มันชื่อเมืองอะไรผมจำไม่ได้แล้วอนอรอนโดนะครับ นั่นแหละชื่อนี้นะ แล้วทีเนี้ยเราปราบภาพลวงตาไปมันก็เลยมาดักรอเรานะครับ ยืนรอนานไหมอ่ะ เพราะว่าเราไปอดีตนะครับ ข้างหน้าเราเนี่ยคือบอสตัวจริงนะครับ ไอคนที่มาสร้างภาพลวงตาทั้งหลายขึ้นมาเนี่ยนะครับ
Heretic. First thou offendeth the Godmother, and now thou see fit to trample upon the tomb of the great Lord. I am the Dark Sun, Gwyndolin. Let the atonement for thy felonies commence.
กวินโดลินนะครับ หรือก็คือคนที่ไอ้ Firekeeper มันพูดถึงอะเห็นป้าว่ามันสร้างภาพลวงตาแบบ infinity เลยครับ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอบก่อนนะครับ โอ้ย อะไรวะน่ะนึกว่าล็อกแมนนะครับ ช้าแล้วยิง กลับมาอีกครั้งนะครับ รอบนี้ไม่พลาดแล้ว ผมรู้สึกว่าบอสตัวนี้มันไม่ยากมากนะ cutscene อีกแล้วเหรอ ข้ามเลยครับ ไม่แคร์ ต้องหลบอันใหญ่นะ เฮ้ย อะไรวะน่า ลุยกันต่อครับ รอบนี้เรารู้แล้วว่ามันโจมตียังไงบ้างนะครับ น่าจะชิลตัวเนี้ย ชิลอีกแล้วเหรอ โทษที โทษที ไม่โดนหรอกครับ เรารู้แก้ว โอ้โห รู้แก้ว เฮ้ย นิดเดียว รู้มากว่ะ มันรู้มากอะรีบหนีเรานะครับ easy อะ หลบง่ายง่ายนะครับ นี่แน่ โอ้โห เลือดหวบเลยครับ กวินโดลินเหรอ ไม้เจ็บ โห ธนูอะไรวะน่ะ ธนูมันแรงมาก กลับมาอีกรอบนึง รอบนี้น่าจะชนะแล้วล่ะครับ ไม่พลาดละ โอเค ทันอยู่ โทษทีครับ โทษทีครับ เอ้า
Oh, heretic, swathed in dark, an eternal curse upon thee.
ชนะแบบง่ายๆเลยครับ สตอรี่ของบอสตัวนี้เนี่ย ผมรู้ไม่เยอะครับ ผมรู้แค่ว่า มันสร้างภาพลวงตามาทั้งหมดเพื่อหลอก undead ให้ไปเจอกับพี่สาวของมันนะครับ พี่สาวเซ็กซี่คนนั้นน่ะนะครับ เพียงแต่ว่าผมไม่หลงกลไง นะครับ ผมยิงพี่สาวโดยใช้ธนูนะครับ ถ้าจำได้ มันก็เลยโมโหเรานะครับ ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าเมืองนี้ยังมีความลับอีกหนึ่งอย่างที่ซ่อนอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าความลับนั้นคืออะไรนะครับ เราก็กลับมายังห้องนี้นะครับ จำได้ไหม ไอห้องที่เราต้องเดินบนคานน่ะนะครับ ที่มันจะมีตัวพวกนี้คอยปามีดใส่เรานะครับ เราก็มาข้างล่างของคานที่เราเดินนะครับ เราจะเจอรูปภาพนี้ครับ มันก็ดูไม่มีอะไรถูกต้องปะ แต่มันก็ประหลาดนะครับ ทำไมรูปภาพถึงมาอยู่ในห้องนี้ได้นะครับ เราสามารถกดสำรวจได้นะครับ ทุกคนจำตุ๊กตาตัวนี้ได้ไหมนะครับ เป็นตุ๊กตาที่เราไปเจอในคุกนะครับ ตุ๊กตาตัวนี้เป็นเงื่อนไขครับในการเข้าไปในยังโลกรูปภาพนะครับ โลกรูปภาพอาเรียมิสนะครับ ฉากเมื่อกี้เนี่ยผมนึกถึงนิยายต่อสู้ของชาวจีนเลยครับ รูปภาพของนักรบหมื่นปีที่แล้ว พอพระเอกสำรวจปุ๊บ หลุดเข้าไปในรูปภาพนะครับ แล้วในโลกรูปภาพเนี่ยก็จะมีตำราลับเป็นวิทยายุทธขั้นสุดยอดบลาบลาบลานะครับ ถ้าใครอ่านพวกมังงะจีนเนี่ยจะคุ้นเคยพล็อตนี้เป็นอย่างดีนะครับเดินไปเดินมาก็มาเจอกับมังกือนะครับ แล้วเมื่อกี้อะไรหล่นลงไปอ่ะว่าไงเพื่อน มันน่ากลัวนะ เฮ้ย ถ้าเดินโคตรน่ากลัวเลยเมื่อกี้ แล้วมันจะกระตุกไหมครับ อ้วกมันผมจำได้เลยว่าทำให้คลิปผมกระตุกมากนะครับ โอ้โหยังจะโดนโอ้โหแรงว่ะ แรงมาก เราเห็นข้างหน้านั่นไหมครับ เป็นอีกครึ่งหนึ่งของตัวมันนะ คือมังกรซอมบี้อ่ะ ท่อนบนกับท่อนล่างอ่ะ มันเหมือนมีชีวิตแยกกันนะครับ เรามาเชื่อมังกรกันดีกว่า นี่แน่ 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 เอาจริงก็ไม่ยากนะ ทำอะไรครับ ทำอะไร เชื่องช้าแบบนี้ อีกทีเดียว โคตร easy นะครับ เรามาฟาดครึ่งตัวของมันกันดีกว่า นี่แน่ นี่แน่ มันมีเลือดไหมเนี่ย มันตีไม่ได้ทุกคน ทำไมอ่ะ จริงๆไอ้ท่อนนี้มันควรจะหล่นไปถูกต้องปะ เหมือนที่เราเห็นตอนแรกอ่ะ แล้วดู texture มันดิ เป็นแบบว่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย ตรงนี้ลงได้อ่ะ